หนังสั้นไทยที่ถูกถ่ายด้วย iPhone 13 Pro เรื่องราวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากผีตาโขน กับกลุ่มวัยรุ่น 2 คนที่ต้องหนีคดีให้รอด กับนี่นะครับผม ผีตามคนครับ อยากจะบอกว่าครับมีโอกาสได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับเป็นลิงก์ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับผมซึ่งเขาอัพลงทาง YouTube นะครับผมตัวหนังนะครับมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 22 นาทีนะครับผมแล้วก็เป็นผลงานกำกับการกำกับครับของคุณภาคภูมิวงศ์ภูมินะครับผมถ้าใครได้ติดตามนะครับเขาเป็นแบบเจ้าของหนังสยองขวัญไทยเลยทีเดียวนะครับผมตัวหนังจะพูดถึงกลุ่มวัยรุ่น 2 คนครับที่นะครับต้องหนีคดีที่ตัวเองก่อไว้ครับซึ่งนางเนี่ยเคยเป็นลูกจ้างเก่าครับร้านวัสดุก่อสร้างครับแล้วก็แบบว่าไปปล้นแล้วก็ไปทำร้ายเจ้าของร้านนะครับผมทำให้เนี่ยว่าเขาเนี่ยเกือบปางตายกันเลยทีเดียวนะครับผม นะครับนางก็เลยแบบว่าพากันหนีนะซึ่งว่านางมีบ้านที่อยู่กระท่อมกลางป่าครับก็ไปหาหลบซ่อนตัวก่อนแล้วก็แบบว่านับเงินแบ่งกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็วันต่อไปนะคือนางจะบอกว่า ไหนๆก็ได้ก้อนเงินก้อนนี้แล้วก็ไปเที่ยวกันไหม นางก็เลยเข้าไปในตัวเมืองครับซึ่งในตัวเมืองเองครับเขาก็มีประเพณีที่เขา มีกันอยู่ก็คือผีตาโขนครับ ซึ่งตัวเพื่อนนะครับในกลุ่มวัยรุ่นก็เขาก็แบบว่ามีการเล่าประวัตินะครับว่าคุณยายของเขาเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าประเพณีผีตาโขนนะครับเขาจะมีนะครับผีตาโขนใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบว่าอาจจะมีวิญญาณมีภูตผีวิญญาณซ่อนอยู่จริงๆในกลุ่มนั้นเองครับผมซึ่งนะครับหลังจาก ประเพณีเสร็จครับเขาก็จะนำหน้ากากที่ได้นะครับผมเอาไปลอยทิ้งในแม่น้ำเนี่ยครับผมซึ่งคำว่าผีตาโขนเนี่ยเขาบอกว่ามีที่มาเพี้ยนมาจากคำว่าผีตามคนนะครับผมซึ่งกลายเป็นชื่อนะครับเรื่องในเรื่องนี้นั่นเองครับผมตัวหนังนะครับก็คือ2คนเนี้ย โดนตำรวจเนี่ยไล่ล่ามากเลยคือแบบดังมากเลยเพราะว่าออกข่าวใช่ไหมครับนางก็เลยแบบว่าไปหาร้านเช่าผีตาโขนเนาะเพื่อจะมาใส่ปิดหน้าตัวเองปิดบังบุคลิกตัวเองนะครับซึ่งก็ไปเจอร้านหนึ่งซึ่งแบบว่าแกบรรยากาศร้านแบบมันหลอนมากมันแบบแกจะเข้าไปทำไมมันหลอนมากเลยนะผมน่ากลัวมากๆเลยนักแสดงเขาก็แบบเอาอยู่อ่ะเก่งอ่ะหลอนมากๆเลยครับผมนะก็เลยเอามาใส่จากนั้นก็คือเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเจอแบบภาพหลอนหรือว่าอะไรแบบ ทำให้แบบสติเตลิดเปิดเปิงไปหมดทั้งคู่ครับผม ให้ไปดูต่อแล้วกันพบสำหรับหนังสั้นเรื่องนี้ครับ22นาทีเองจะบอกว่าแกหนังมันสนุกมากเลยแบบดูได้ยันจบเลยครับแล้วก็เขามีความเขาเรียกว่าการงานสร้างเขาอลังการเนี่ยนะโดยเฉพาะฉากนะครับช่วงท้ายที่แบบว่านางตีความผีตาโขนเป็นแบบ monster ยักษ์แบบเฮ้ยแกมันแบบแล้วมันแบบเขาทำสวยมากเลยแบบ ตกใจแล้วก็แบบสนุกดีครับเป็นหนังสั้นที่แบบลงทุนแล้วก็แบบสนุกนะครับอยากให้ลองไปติดตามดูครับสามารถไปติดตามได้นะครับที่ทางช่อง YouTube นะครับน่าจะชื่อช่องว่า Apple ไทยนะลอง search ดูแล้วกันนะครับผมแนะนำให้ไปลองดูครับสนุกจริงครับ